คุณรู้ไหมครับว่ายื่นขออนุญาตขนานไฟการไฟฟ้าตรวจสอบอะไรบ้าง ตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องต้นนะครับ เป็นวิศวกรไฟฟ้าของ SLC เดี๋ยวน้องต้นจะแนะนำว่าการไฟฟ้าตรวจสอบอะไรบ้างครับ เชิญเลยครับน้องต้นครับ
เบื้องต้นนะครับเขาจะดูในส่วนของตู้ MDB นะครับว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งไปนะครับตรงตามแบบหรือไม่นะครับ ก็คือในส่วนของลูกย่อยนะครับเบอร์สายเบรกเกอร์ main นะครับรวมถึง CT นะครับถัดไปนะครับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ระบบ on grid นะครับขนาด 20 กิโลวัตต์รุ่น M5 นะครับการไฟฟ้าจะดูในส่วนของรุ่นนะครับว่าถูกต้องตามที่ยื่นไปไหมถัดไปนะครับก็จะดูในส่วนของอุปกรณ์ป้องกัน อันนี้เป็นอุปกรณ์ป้องกัน part DC นะครับก็จะดูในส่วนของเบรกเกอร์ surge แล้วก็ฟิวนะครับว่าพิกัดถูกต้องไหมนะครับส่วนของล็อกเกอร์แล้วก็ตัวเราเตอร์นะครับตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถมอนิเตอร์ระบบได้นะครับอันนี้การไฟฟ้าไม่ได้ดูนะครับถัดไปนะครับก็คืออินเวอร์เตอร์ระบบ on off grid hybrid จะตรวจสอบเช่นกันกับตัว on grid ก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ2ก้อนนะครับแล้วก็ถัดไปอุปกรณ์ป้องกันนะครับตัวเบรกเกอร์ DC ถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์ป้องกัน DC ของ Inverter on off grid hybrid นะครับถัดไปก็จะเป็นอุปกรณ์ป้องกัน part AC ของระบบ backup นะครับไฟฟ้าจะตรวจสอบเช่นกันนะครับถัดไปนะครับเป็นอุปกรณ์ป้องกัน AC ของเดเย่นะครับก็เบื้องต้นก็จะดูพิกัดอุปกรณ์เบอร์สายนะครับทุกตัวเลย ก็มีการติดตั้งระบบกาวด้วยหรือเปล่านะครับไฟฟ้าก็จะมาดูว่าเรามีการต่อกาวหลอดไหมนะครับครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือบริเวณด้านหน้านะครับตู้ MDB นะครับจะมีการจำลองดับไฟเพื่อ test ฟังก์ชัน Anti Islanding นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อไฟการไฟฟ้าดับเนี่ยระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยจะไม่ผลิตไฟฟ้าออกไปเวลาที่ไฟดับเนี่ยไปช็อตเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย
ครับและนี่ก็คือสิ่งที่การไฟฟ้าเข้าตรวจสอบในการยื่นขออนุญาตขนานไฟนะครับ เป็นไงครับกับสาระความรู้ดีๆแบบนี้ที่ช่อง SLC คลิปต่อไปผมจะพาไปดูเอกสารที่จะต้องใช้ยื่นในการขออนุญาตมีอะไรบ้าง กดติดตามไว้เลยนะครับ